ข่าวด่วนครับทุกคน บอสโจเผยแล้วนะครับ แอดมินดีเลิศประเสริฐศรีหรือพี่ออสนะครับ หมดหน้าที่ครับ การเป็นแอดมินเพจของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ และนะครับบอสโจเนี่ยก็คือได้มีการเรียกมาคุยแล้วนะครับ บอกว่าจะให้พี่ออสดีเลิศนะครับไปเป็นแอดมินเพจครับของสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นเอง สาวน้อยวงใหม่นะครับล่าสุดครับทุกคนทางด้านบอสโจเนี่ยก็ได้ออกมาเผยนะครับกับ เอฟ ซี แฟนคลับ แล้วก็ได้บอกกล่าวนะครับกับลูกๆในทีมครับทุกคนอย่างพี่ออสเอง หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่เป็นศิลปินในวงครับทุกคนขอให้รักษาภาพลักษณ์ไม่ทะเลาะกับ เอฟ ซี เวลาไลฟ์ออกมาใดๆ แต่ว่าอย่างใดนั่นเองครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยครับการที่มีการทะเลาะกับ เอฟ ซี เนาะบนไลฟ์เนี่ยอุ้มอิมก็มองว่าเหมือนกันครับมันมันก็ไม่สมควรเนาะเพราะว่าหนึ่งเลยคนแคปไปลงอะไรแบบนี้ครับทุกคนมันก็ เสียต่อองค์กรเนาะอันนี้บอสโจพูดถูกมากๆ แล้วก็วันนี้นะครับอุ้มอิมโหเห็นบอสโจไลฟ์สดแล้วเห็นใจเนาะเห็นใจบอสโจมากนะครับ คือเรารู้สึกเห็นใจบอสโจมากๆเลยอะนะครับคือแกก็อยากแบบบริหารงานสร้างสรรค์ผลงานแบบเงียบๆเนาะแล้วมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับเข้าใจความรู้สึกเลยนะครับกับกับผู้บริหารคนนี้ ซึ่งโดนกดดันหลายๆทางครับทุกคนนะอุ้มอิมก็ได้แต่ส่งกำลังใจครับไปให้ทางด้านบอสโจนะครับแล้วก็ตอนนี้น่าจะเป็นที่พอใจเนาะสำหรับ เอฟ ซี แบบว่าหลายๆคนนะครับที่แอดมินดีเลิศเนี่ยไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เป็นแอดมินเพจของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วแต่นะครับตอนนี้เชื่อว่าเนาะ เอฟ ซี ของสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือว่าแอดมินของฝั่งพี่ดีเลิศประเสริฐศรีเนี่ยหรือแอดมินในองค์กรเขาก็น่าจะตามไปให้กำลังใจแหละนะครับทุกคนที่สาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะสำหรับพี่แอดมินดีเลิศก็ขอให้สู้ๆแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ตอนนี้นะบอสโจก็กำลังไลฟ์อยู่แบบสดๆกันเลยทีเดียวนะครับเนาะแล้วก็ประเด็นที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับทุกคนอุ้มอิมก็ได้มีการออกมาเคลียร์ออกมาพูดต่างๆแล้วนะครับทุกคนกับประเด็นที่เกิดขึ้นซึ่งเกิดการเข้าใจผิดเกิดขึ้นแล้วก็ในการไลฟ์ของพี่ดีเลอร์ประเสริฐศรีเนี่ยที่ออกมาบอกว่าอ่าไม่ได้มาไลฟ์สดขอเงินไม่ได้มาไลฟ์สดปักหมุดเลขบัญชีนะครับอันนั้นพี่ดีเลอร์เนาะก็บอกว่าไม่ได้ต่อว่าลูกสาวหรือว่าไม่ได้แซะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแต่อย่างใดนะครับซึ่งบอสโจเนี่ยก็ได้ ออกมานะครับพูดแล้วก็ชี้แจงว่าพี่ดีเลอร์ประเสริฐศรีเนี่ยพูดแบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนเนาะอ่ะตอนนี้บอสโจกำลังไลฟ์แบบสดๆเลยนะครับ
แม่นบ่ล่ะเฮาก็โอ้ยเนาะ แต่ว่าด้วยเราผู้บริหารนะครับเฮาต้องดูด้วยฟังเหตุและผลนะครับ
เห็นใจกันนะ
ฟังนำกันนี่ครับ ฟังข้อมูลเมืองข้อมูลคือกันนี่ครับ แล้วในส่วนบ่แม่นเฮาสิโพสต์หยังก็สิโพสต์อย่างเดียวเด้ว่าสิโพสต์อย่างเดียวบ่แม่นนะครับ อย่างหมอนอิงเมื่อคืนเห็นโพสต์ โพสต์ ไปโพสต์ว่า เอียงล่ะไปแคป ของดีเลิศว่าคุณครูอะไรยังไง
กำลังพูดประเด็นนี้นะครับ
พูดแล้ว อันนี้สลับข้อมูลตรงโพสต์นี้นะ วันนี้ เด็กๆดีเลิศทักมาผมว่า น้องหมอนอิงทำไมโพสต์แบบนี้ ผมไม่ได้ว่าให้น้องนะบอส ผมผิดอีกแล้วเหรอวะนะ
อันนี้ขออนุญาตนะครับ เป็นเสียงไลฟ์จาก
นี่ข้าวเดียวเห็นหมอนอิงแก้ลบโพสต์หมอนอิงเข้าใจผิดกะนี่เห็นว่าแต่นั่งสั้นแล้ว
ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ อืม
อันว่าคุณครู เอียงล่ะ มันอยู่ในเครื่องอะไร
ไม่น่า
คุณครูไม่น่าทำแบบนี้ยังไงบ่คนพะเยาดีเลิศแก้โพสต์ไว้
ตั้งแต่นู้นเล่นอยู่
ตั้งแต่โดนแล้วตอนคุณครูที่ที่ว่าเป็นครูหักแพงบอกเมาเรา
เมาเรา เออมาดึง
นะครับ อันนี้เราเป็นพ่อนะครับเราฟังความนะครับฟังความทั้งสองข้างนี่
อ่าอันนี้ก็คือตอนที่อิ่มนำเสนอข่าวไปนะครับ
ว่าเป็นสีเขาขางผู้ใดผู้หนึ่งในความจริงที่มัน ถูกต้องบ่ถูกต้องเราต้องดูเราฟัง เออมันวันนี้มันเอิงเอาไปโพสต์พ่อวันนี้ไปโพสต์
ตอนนี้คือ คอมเมนต์เดือดมาก
คนก็ไปคอมเมนต์จังสันจังสี่อันนั้นน่ะสำหรับเรื่องนี้นะครับ เออ
ที่จริงมันคนละเรื่อง
ที่จริงมันคนละเรื่อง
อืมเห็นใจนะ เห็นใจบอสโจนะครับทุกคนผู้บริหาร ต้องบอกว่าแต่ละวันคือไม่รู้ว่าเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะครับ
มันก็มีผู้หวังดีและผู้ไม่หวังดีกับเราก็มี
กันนั่นแล้ว
ไป ตัดต่อก็มี
แล้วคนในครอบครัวก็อยากให้ถ้าทำอะไรพยายามที่พินิจพิเคราะห์ให้ดีจะโพสต์อะไร
อืม
หรือมีอะไรเดินมาหาพ่อนี่เดินมาหาผมเนี่ย ทำไมเป็นแบบนี้หรือเป็นเขาเจ้าเป็นแบบนี้ผมก็เรียกมาคุยไง ผมจะเรียกมาคุยแล้วจะถาม ไม่ว่าผู้ใดเป็นแบบไหนดีเลิศเป็นแบบนี้มันวะอ่าดีเลิศเป็นแบบนี้ใช่ไหม จะให้ผมไปผสมลงมันก็ผมเป็นหัวหน้านี่ครับ
อืมเข้าใจแกนะครับ
ผมเป็นพอนี่ครับ
เข้าใจบอสโจเนาะ เป็นกำลังใจให้บอสโจดีกว่าทุกคน
อ่าสิ่งไหนผิดสิ่งไหนถูกต้องเราต้องมีสติเราต้อง
อ่า
นะครับว่าเว้นสิไปผสมลงในสิ่งที่มันอะไรยังไงแบบไหนเราต้องเฮลเฮลไปในสิ่งที่มัน ผมมีสตินะครับผมยืนยันในสิ่งที่ตรงนี้และเป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไร อ่า ทุกเรื่องครับไม่งั้นผมไม่ได้มานำพาองค์กรมาขนาดนี้หรอก
ใช่ไม่งั้นแกบริหารงานไม่ได้หรอกทุกคนคือต้องฟังทั้งสองข้าง
นะครับ นี่ขนาดผมพูดอย่างนี้แสดงว่าหมอนอิงผิดหรือเปล่า เห็นไหมล่ะ หมอนอิงไปผิดแล้วเหรอ ผมไม่ได้ว่าหมออะไรให้หมอนอิงแล้วเหรอ เนี่ย แล้วมือแรงผมเสือเอิญมาถามอีกครับทั้งสองนั่นแหละ
อืม
ผมได้เอิญมาถามนี่ ผมต้องเรียกมาถาม เอาจริงๆคือปกติเรื่องแบบนี้ผมไม่พูดออกโซเชียลหรอก แต่ว่ามันที่ค่าใจหลายๆคนหรือแบบอยากรู้อยากเห็น นะครับ พอหมอนอิงโพสโพสเก้านั่นเลยไปแก้ว่าขอโทษด้วยแสดงว่าหมอนอิงเข้าใจผิดเห็นบ่สัน
อืมหมอนอิงพี่หมอนอิงเข้าใจผิดนะครับ
เออ แล้วผมก็จะบอกว่าลูกนี่แหละพยายามที่ให้ทุกคนจะโพสไม่ใช่แต่หมอนอิงอย่างเดียวหลายๆคนในวงแหละครับอยู่ในวงแหละ
อืมจริงๆอืม
จะโพสอะไรนะจะขีดเขียนอะไรต้องหรือจะว่าให้ผู้ใดบางคนเราต้องมีสติไหมต้องมีสติให้ดีหรือคิดมีเหตุผลข้อมูลที่ดีจังว่าให้กันหรือจะค่อยโพสต์ลงไหม
ตอนนี้คือคอมเมนต์
อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใคร
เออ
อ่ะบางคนก็บอกว่า
แล้วสิผมด่วนตัดสินใจผู้ใดไปว่ามัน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 กับพ่อแม่น
ให้เอาดีเลิศ มา ไลฟ์
นะครับ
ตอนนี้คนก็กำลังปั่นเพลงพ่อการชัยด้วย แล้วก็ฟังบอสโจไปด้วยครับทุกคนในขณะนี้เนาะ
ในส่วนที่ใครว่าไม่ถูกพ่อก็บอกไปแล้วดินะครับผมก็บอกไว้นะครับอย่าให้มีอีกอย่าให้บอกอีกและอยากให้เห็นอีกถ้าเห็นอีกก็คือ
อืมก็
อะไรอ่ะ
ผู้บริหารเนาะทุกคนก็สรุปเลยคือลำบากใจ
เอาสรุปว่าเขาเขาเอาเวลาตัวนี้เขาไปม่วนกันเขาไปม่วนซืนกันดีกว่าบ่แม่นจบแล้วนี่สิมันลุกกันเองเลยสิว่าต้องแบบอุ้ยคนที่จ้องจ้องให้เราทะเลาะกันมันก็มีไหมแม้กระทั่งผมบอกอยู่ตรงนี้แหละนี่คิดว่าถูกต้องและยุติธรรมในชอบธรรมนี่แต่ยังมีคนที่ว่าเออมึงทำไมมึงตัดสินไปนี่ทำไมมึงอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้
อ่ะนะครับทุกคน
ไปได้ไหม
เห็นใจบอสโจนะอ่ะก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงเนาะก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิมข่าวกระแสด้วยแล้วกันคนดูเยอะมากจะเป็นหมื่นแล้วนะครับตอนนี้อ่ะก็คอมเมนต์เดือดตลอดเวลานะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับ
คนนั้น